เขาพูดถึงโลกสมัยโน้นสมัยนี้ใช่ไหม
ไม่บอกว่าความคาดหวังให้ท่านอ่านอีกที
คาดหวังอะไร
<coughs> ให้ท่านอ่านอีกทีก็ได้ไหมคะ
ขออ่านอีกทีได้ไหมเสียงไมโครโฟนมันมัน
ก็ ทรงมีความคาดหวังต่อทูตในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันอย่างไร
ทูตเลย
ใช่โอเคค่ะ
โลกเปลี่ยนแปลงเสมอ ประเทศชาติและโลกสังคมในโลกเปลี่ยนแปลงตลอด ศึกษาสถานการณ์วิเคราะห์สถานการณ์ แล้วก็ รู้หรือวิเคราะห์สถานการณ์ versus ตระหนักและรู้ใน ความต้องการของประเทศชาติ แล้วก็มา apply เอา เพราะงานทูตนี่เป็นงาน dynamic ไม่ใช่ static มัน มีมีขอบเขตมีกฎเกณฑ์อยู่แต่ ขอบและกรอบกรอบของของ งานทูตนี่คือ dynamic ตลอด อย่างที่บอกว่าไม่ใช่ถือค็อกเทล ถือแก้ว Thailand Thailand อย่างเดียวเหมือนสมัยเมื่อตอนข้าพเจ้าเด็กๆทูตก็ทำแค่นั้นถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องเออ ต้องรู้ ต้องเป็นคนไทย ต้องทันสมัยและต้องปรับเพราะอาจจะเจออะไรแปลกๆเพราะว่าการทูตเนี่ยบางทีมันก็ จริงใจบ้างไม่จริงใจบ้าง หรือจริงใจในผลประโยชน์ แล้วก็ต้องเจอคนไม่จริงใจเยอะ ในหลายๆรูปแบบ แต่เราก็ต้องรักษาความในว่าจริงใจ ของเราไว้เพื่อดำเนินธุรกิจดำเนินภารกิจของเราไปได้ แต่ด้วยจิตใจที่ดีจิตใจที่เป็นธรรม ก็นี่ก็ให้ให้ตอบได้ตอบแค่นี้ ขอบคุณ